ภาพรวมของทองคำมันเปลี่ยนแปลงต่างจากเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว บางคนบอกว่า เอ๊ะ ทองคำเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว ตอนที่มัน สองพันสิบเอ็ด ทองคำขึ้นไปถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ แล้วก็หลังจากนั้นร่วงลงมาถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญ หรือลงมาประมาณ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ หลายคนวิเคราะห์ว่า เอ๊ะ งวดนี้มัน สามพันห้าร้อย นั้นถ้ามันลงแบบ สี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะเหลือ สองพัน นะ แต่เราไม่ได้วิเคราะห์อย่างนั้น เหตุผลเพราะว่าเรากำลังมองว่าทองคำตอนนี้เขาเปลี่ยนตัวเขาเองจากคำเป็น commodity asset เนี่ยกลายเป็น currency reserve ถามว่าทำไมมองอย่างนั้น เราจะเห็นได้ว่าตัวเลขของธนาคารกลางทั่วโลกที่ออกโดย อี ซี บี เมื่อ สอง อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราพบว่าในช่วง สอง ปีหลังมาเนี่ยมีการเพิ่ม reserve ในรูปของทองคำจากทุกธนาคารกลางทั่วโลก แต่หลังจากมีสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน รัสเซียก่อนที่จะทำสงครามกับยูเครนเปลี่ยนเงินตัวเองมาเป็นทองคำก็เลยทำให้งวดนี้รัสเซียไม่ค่อยกระทบ เพียงแต่ว่าลืมเปลี่ยนในส่วนที่อยู่นอกประเทศเลยถูกเขายึดไปทำให้ทั้งจีนและพันธมิตรของรัสเซียต่างๆ ก็กังวลว่า เอ๊ะ ถ้าอนาคตเกิดไปทะเลาะกับอเมริกาหรืออเมริกาเกิดจะยังไงเนี่ยเขาคงจะยึดด้วย แล้วนอกจากยึดเงินไม่พอเขาอาจจะไม่ให้คุณค้าขายระหว่างประเทศ คือคือปิดระบบ สวิฟต์ อันนี้เป็นสองอันที่รัสเซียโดน ทำให้ธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยเปลี่ยนไอเดียพอสมควร